พวกเราเนี่ยพวกกัญชาแสงเทียนเล็กๆนะครับ Receptor ก็คือประสาทรับความรู้สึกในด้านการสั่งการ ทำให้ระบบ Central Nervous System ในสมองของเราเนี่ยกลับมาทำงานได้เป็นปกติ Receptor 2นี่ก็คือประสาทรับความรู้สึกในด้านการรับคำสั่ง Receptor 1สั่งมาว่าให้ขณะนี้เขากินน้ำตาลเยอะเกินไป Pancreas เนี่ยตับอ่อน ขณะนี้ร่างกายเรามีน้ำตาลเกิน จงผลิตอินซูลินขึ้นมา แล้วไปจำกัดน้ำตาลเสียนี่คำสั่งจากข้างบน ตับอ่อนรับทราบครับผมผลิตอินซูลินจัดการน้ำตาลเราก็ไม่เป็นเบาหวาน มารักษาโรคเดียวครับโรคเบาหวานไม่มีใครตาย ผมยืนยันว่าโรคเบาหวานไม่มีคนตาย เรามารักษาตัวนี้ดู